ดีครับพ่อแม่พี่น้องปองไปสุขุสุขกับสวัสดี FC ทุกท่านครับผม ครับสวัสดีอยู่ที่เพชรบูรณ์ครับผมมื้อนี้ พาทีมงานมาลงเวทีตั้งแต่เมื่อวานครับมาเมื่อวานเพิ่งลงมาเช้านะครับให้กับ หมอรำเรื่องต่อกรกับน้องขอนแก่นครับหนึ่งเพชรเมืองชัยครับ นะครับ อยู่ที่ เพชรบูรณ์ครับผมนะครับ นะครับทีมงานกำลัง เอาขั้นไฟขึ้นติด ฉากนะครับทีมงานเพิ่นติดเองครับฉาก ส่วนทีมงานเราก็ติดไฟ แสงสีครับ นี่เพิ่งเปลี่ยนกับพี่น้องโอ้ เปลี่ยนดูครับเพราะว่า บ่มีงานมีการครับจอดไว้อยู่โกดังครับฝน หัวไปเปียกเบิดนะครับนี่ อันสิเบิ่งว่าบ่แม่นงานหลายเลยนี่เพราะว่า แป้นคือเป็นจังซี่คือสิงานหลายบ่แม่นครับจอดอยู่โกดังครับงานบ่มีเพิ่งได้มีงานนี่ครับเพิ่งได้มีงาน มีสองมื้อนะครับเด้อมื้อนี้ ครับมื้ออื่นมื้อนี้ครับอยู่ที่ เพชรบูรณ์นะครับมื้ออื่นนี่อยู่ขอนแก่นครับ นี่ครับทีมงานเฮาร่วมด้วยช่วยกันนะครับติดระบบไฟ เพียงที่เพิ่งติดครับคำหรอกเพราะว่า ฉากเพิ่งถึงมานะครับเนาะ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ค่อยได้ไปกันปานใดกับบ่ฮู้ว่าฉากอยู่ขนาดใดเฮาก็สิติดไฟตามช่องว่างช่องว่างครับผมก็ได้ให้เพิ่นรอเพิ่นติดฉากก่อนครับผม นี่ทีมงานเฮาก็ท่านี่ มาแม่นนางเศร้าเมื่อยได้นางถ่าเขาติดฉากเลยครับ นางถ่าก็ติดฉากแล้วเฮาก็สิติดไฟ ในระบบเสียงเฮาเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แล้ว พร้อมเปิดครับผม 5:30ใกล้6 โมงนี่จวดจาดฟาดเบิ่มเปิดบั่มบั่มนะครับ นี่ทีมงานเอาไฟขั้นเอาขั้นไฟขึ้นเรียบร้อยแล้ว ระบบตู้ระบบเสียงเราก็ อลังการ ครับเสร็จเรียบร้อยครับอเมเจอร์ครับทั้งชุดครับ ตู้เบสอเมเจอร์เสียงกลางกับอเมเจอร์ครับข้างละ10ใบครับ ตู้เบสข้างละ24ใบ แอม11ท่านครับวอก V15 ขับเบส นี่ครับ V15 ขับเบสไมโครเทคครับผม DL 1500ครับผม ครับเสียงกลางเนาะครับเนาะ อ้าวเพื่อแจไปนี่ นะครับ พื้นที่การชมโอ้กว้างใหญ่แม่ค้าแม่ขายเพียบครับผมโอ้ นะครับ เพราะว่าเป็นยังคือแม่ค้าหลายเพราะว่าช่วงนี้งานหมอดอกหมอลำก็เงียบเหงาห่าง คือกันนะครับปิดวงไปแน่นะครับ ส่วนวงนี้หนึ่งเพชรบางชัยก็จะปิดวงเหมือนกันครับมืออื่นครับ ปิดวงอยู่ทางขอนแก่น นี่ทีมงานเฮา นะครับบ่ได้ออกงานโดน ก็ลืมก็เคยไปวงเพิ่นอยู่ว่าแต่ว่าลืมว่าจุดอยู่หม่องใดเฮาสิใส่ไฟอยู่หม่องใดกันน้องให้เพิ่นเพื่อความแน่นอนก็ให้เพิ่นติดฉากกันก่อนเนาะครับเนาะนะครับ ทีมงานเรา ยามมีงานก็มาคือเก่าไผบ่มีงานยามบ่มีงานก็ไปหารับจ้าง ก่อสร้างแหน่รับจ้างดำไร่ดำนา เฮ็ดเบียกให้โกดังเนี่ย ตั้งไฟครับ แล้ว ปิดฉากโอ้ยฉากก็แปลกพร้อมกันครับเพราะว่าบ่แม่นงานหลายเด้ตากฝน เนี่ยฉากเพิ่นกับคือกันนะครับก็แปลกเพราะว่า เนี่ยตากฝน ทุกท่านเบิ่งอาจสิว่าอู้ยงานคือหลายแท้พุ่นน่ะ บ่แม่นงานหลายบ่มีงานเด้อจอดอยู่โกดังจอด หลายคันหลายจนบ่ล้นหม่องจอดครับก็เลยจอดตากฝนบาดนี้ ไม้กระเปียกโอ้ย เฮ็ดจังได๋เนาะครับเนาะเป็นไงบ่มีงานนะครับช่วงหน้า ฝนหน้าทำให้น้ำหน้าเพิ่นกะ บ่มีงานคือกันนะครับทีมงานทุกคนก็บ่มีงานทีมงานเฮาก็บ่มีงานกับทีมงานเครื่องเสียงก็จอด อยู่โกดังเต็มโกดังคือเก่าครับเอ้าจะได้กับสู้ๆกันต่อไปสำหรับ ผู้เฮ็ดเครื่องเสียง ผู้เฮ็ดเวทีเครื่องเสียงนะครับ เข้าใจกันดีช่วงนี้ช่วงหน้าฝน นะครับการงานกสิบ่หลายปานใด มันจะไฟก็ยังไฟ คือเขาสนิมมัน ออกงานดูเลยครับนี่ ตากฝนอยู่โกดัง ระบบไฟ ไฟว่าไฟตัวไหน ขีบรถ เอาซิตี้แซมเข้าไป
บักกอกเอาซิตี้ใส่ดีเหรอครับต่อสายได้นะสายบ่ยาวนะ
กอบกับต่อกับกอบกับ50กันบ่นี่เลย
10 บาท 10 บาทพอแล้ว
50
พวกขี่แม่ขี่หน้าพวกนี้ บ่ต้องต่อหรอกเดี๋ยวก็ต่อบ่ติดยากคุยอีก
เอามาเที่ยน่ะ
เอาขันไว้ก็พอแล้ว
เนี่ยลองใส่กันนะครับนี่ครับคนละไม้คนละมือ ถ้าคลิปแล้วก็ถึงมาก็เปิดเพลงบะบะจักบาทครับผม โชว์
สองตูเลย ฮะสองตู โอ้ย
ครับอาจารย์นักดนตรีเพิ่นก็เตรียมพร้อม
ติดเทื่อเดียวพอเขามาอยู่นะ
อาจารย์มือลายเฮากับอาจารย์ เจพรครับคนโกศิริโยบัญชาครับ
แล้วก็ไปต่อสายยาวอีก
นะครับเจพรก็เตรียมเสียบลายครับผม จากนั้นก็เปิดระบบเสียง
เครื่องกวด
มิกเซอร์เฮาก็เรียบร้อยแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้ว อนรัวกันแน่พ่อแม่ยังครับขาเอาไฟขึ้นครับเลยอนรัว
เมื่อไหร่อีกยากอีก
งานแรกก็อนรัวแน่จังหน่อย งานแรกอนรัวกันจังหน่อยครับเพราะว่า จักอยู่มุมใดจุดใดก็ลง เกือบ2 เดือนนะพอท่านออกงานนี่เพิ่งได้ออกงานออกการน้ำเขา ที่ตนแต่ที่ตนแปดเด้ เป็นแต่เต็นบ่ล่ะเดนเซอร์เฮาสิบ่ บุ่มบุ่มอ่ะสองงานนึงดอกครับผม สองงานนี้แล้วก็สิกลับบ้านกลับโกดังไปหาเปลี่ยน ซื้อไม้อัดไม้เฮ็ดเนาะครับเนาะก็ทาสีนั่งร้านทางสีเวทีไป ซ่อมแซมทุกสิ่งทุกอย่างระบบเครื่องเสียง รถล่า เนี่ยสักหน่อย รถก็ห่างเริ่มห่างเริ่มตากฝนก็สิ ร่มหัวเบรกบ่ดีเนี่ยจักหน่อย อ่ะ จังได๋ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่รับชมคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผม คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ